พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธาน วรรณะขาวงาช้างแตกลายสังคโลกสวยๆองค์นี้ มีการลานร้าว แต่ไม่ได้แตกหักเป็นธรรมชาติตามกาลเวลานะครับ ลักษณะของพระแบบนี้ จะมีความเงางาม ของเนื้อผงปูนเปลือกหอย ให้เราได้เห็น ทั่วองค์พระ พระที่มีความเก่า ส่องแล้วจะมีความฉ่ำ ตามร่อง รอยแยก ของพระ จะต้องมีคราบแคนไซต์ปรากฏให้เห็น นะครับ พระที่มีความสวยงาม เป็นพระ ที่น่าจะบอกได้ว่าเป็นพระแท้ดูง่ายอีกองค์หนึ่งครับ ธรรมชาติของปูนเปลือกหอย เขาก็จะมีการงอกขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ ทำให้เป็น เกิดมิติต่ำนูน ให้เราเห็น มีการเหี่ยวยุบย่น แยก ตามตำรานะครับสำหรับ การดูพระในแนวนี้ วรรณะของเขาก็จะเป็น วรรณะขาวงาช้าง มีผงเม็ดสีฟ้า มีการร้าว ลานตามขอบข้าง มีหลุมมวลสารให้เราเห็น พิจารณาดูนะครับตามภาพ พระที่มีความสวยงามมากๆหนึ่งองค์ สำหรับพระในรังของตาต้าบุรีรัมย์นะครับ พระองค์นี้ ถึงจะไม่ใช่เนื้อเสียนิยมเนื้อสายพาณิชย์ที่เล่นหากัน แต่รับประกันว่าองค์นี้สวยและมีพุทธคุณแน่นอน ชมชอบก็ทัก ได้ที่เบอร์ 0829879615 ตาต้าบุรีรัมย์ครับ จัดสรรหามาไว้ให้สำหรับ แฟนๆสมาชิก ที่ชื่นชมชื่นชอบและศรัทธาพระสมเด็จวัดระฆัง สวัสดีครับ